สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกหนัง สวัสดีนักลงทุนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคมนะครับ คืนนี้ฟุตบอลเตะกันก็ไม่มากไม่น้อยนะฮะ พอให้ได้คัดสรรมาฝากกันนะครับ หลังจากผ่านในศึกฟุตบอลโอลิมปิกเกมส์นะฮะ สำหรับทีมหญิงนะฮะ ก็ลุ้นกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับค่ำคืนนี้โยกไปดูแถบยุโรปกันหน่อยนะครับ มีในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะ เป็นรอบคัดเลือกเดินทางมาถึงรอบที่สามกันแล้วเพื่อหาทีมเข้าไปชิงชัยกันในรอบแบ่งกลุ่ม ในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ คืนนี้ยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะ เปิดมาหกคู่ด้วยกัน ตั้งแต่ช่วงเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านะฮะ ตามเวลาบ้านเราจาโบนิกเจอกับเซลติก เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ ห้าทุ่มมีลินคอนเลดอิมนะฮะ เจอกับสโลวานบราติสลาวานะครับ แล้วก็ ห้าทุ่มอีกหนึ่งคู่เวลาเดียวกันครับ โอโมเนียนิโคเซียเจอกับฟอร่าทาลินนะฮะ ตีหนึ่งมีสองคู่นะครับ กาลาตาสลายเจอเซนต์จอห์นสโตนนะครับ เป็นคู่ที่ในช่องของเรามีให้ทีเด็ดกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ย้อนไปติดตามกันได้แล้วก็เวลาเดียวกันตีหนึ่งนะครับ เอ็น เอส มูล่าเจอกับซากิลิสนะฮะ ส่วนตีหนึ่งครึ่งนะครับ ดึกสุดประจำค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็น เอส เค ลาปิดเวียนนา ตัวแทนจากออสเตรียนะครับ เจอกับ อนาโทซิสนะครับ เป็นตัวแทนจากลีกไซปรัส ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยวิเคราะห์ฟันธงกันนะครับ เปิดมาเนื้อผ้าหน้าเสือนะครับ สองเรท สองราคาด้วยกันตั้งแต่หนึ่งลูกนะครับ ให้ลาปิดเวียนนาเป็นต่อ แล้วก็อีกหนึ่งราคาก็คือ หนึ่งลูกควบ หนึ่งลูกครึ่งนะฮะ ส่วนสูงต่ำ over under นะครับ ก็เปิดมา สอง เรท สอง ราคาเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ สอง ลูกครึ่งไปจนถึง สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ ขณะที่ครึ่งเวลาแรกใครที่ไม่อยากลุ้นนานนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกก็เปิดมา หนึ่ง เรท หนึ่ง ราคาด้วยการลาปิดเวียนนาเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกตัวแดงนะครับ แล้วก็สูงต่ำ over under อยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะครับ ก็วัดใจกันได้ในช่วงครึ่งแรกนะครับ แน่นอนคู่นี้นะฮะ ย้อนไปดูผลงานที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เจ้าบ้านราปิดเวียนนาเกมนี้เล่นในบ้านต้องพยายามที่จะเก็บชัยชนะตุนให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่นัดหน้าจะออกไปเยือนนะครับ ซึ่งผลงานในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่า ผลงานดีนะครับ สำหรับราปิดเวียนนาก็สามารถ เอาชนะสปาร์ตาปรากไปได้นะครับ ด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อสองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าชื่นชมนะครับ ส่วน ทางฝั่งของ ทีมเยือนอย่างอนาโทซิสนะครับอนาโทซิสก็ ทีเด็ดเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะมาจากลีกไซปรัสอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักมากนักนะครับแต่พวกเขาก็ มาเล่นในรอบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ธรรมดานะครับผลงานเกมล่าสุดของพวกเขา ต้องเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเพราะว่า รายการนี้เนี่ยพวกเขาหลุดเข้ามาเล่นในรอบที่สามเลยนะครับมารอเจออยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้เอาชนะปาเอ็กไปสี่ประตูต่อหนึ่งในการอุ่นเครื่องนะครับ คู่นี้สุดท้ายผมยังเชื่อใจนะครับว่าเจ้าถิ่นราปิดเวียนนาด้วยคุณภาพชื่อชั้นตัวผู้เล่น คุณภาพลีกนะฮะออสเตรียก็ดูดีกว่าลีกไซปรัสอยู่หลายช่วงตัวนะครับสุดท้ายก็ยังเชื่อใจว่าราปิดเวียนนาจะสามารถเก็บชัยชนะตุนไปได้ก่อนในเกมแรกนะครับลุ้นแค่เม็ดสองเพื่อรับทรัพย์ชี้ชัดไปที่ราปิดเวียนนาจะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติ ชอบก็จัดขัดใจก็สวนไปได้เลยตามระเบียบเหมือนเดิมนะฮะ กลับมาพบกับทีเด็ดได้ใหม่ในคลิปถัดไป ค่ำคืนวันนี้ติดตามฟุตบอลกันให้สนุกโชคดีรับทรัพย์กันทุกท่าน สวัสดีครับ